ไปดูความคืบหน้าเรื่องของการแจกคูปองสำหรับการไปซื้อกล่องรับสัญญาณดิจิตอลรวมไปถึงทีวีดิจิตอลกันหน่อยนะครับตอนนี้เริ่มมีกำหนดการคร่าวๆออกมาแล้วครับว่าจะสามารถแจกให้กับ 22 ล้านครัวเรือนในประเทศไทยได้เมื่อไหร่พันเอกนทีสุกลรัตน์ครับกสทช.ที่กำกับดูแลด้านกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์คาดการเอาไว้นะครับว่าประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้จะเริ่มแจกคูปองได้หลังจากได้ตัวผู้ชนะการประมูลช่องทีวีดิจิตอลเชิงพาณิชย์ทั้ง 24 ช่องเรียบร้อยแล้วโดยการแจกนะครับไม่ได้หมายความว่าพอกันยาตุลาปุ๊บจะได้หมดทั้ง 22 ล้านครัวเรือนทั้งประเทศนะครับแต่จะเป็นการทยอยแจกเพราะว่าตามหลักเกณฑ์ของทางกสทช.เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าการขยายโครงข่ายทีวีดิจิตอลนั้นปีแรกต้องครอบคลุมประชากร 50% ปีถัดมาครอบคลุมประชากร 80% ปีที่ 3 ครอบคลุมประชากร 90% และปีที่ 5 ก็ครอบคลุมทั้งหมด 100% ดังนั้นในปีแรกจะครอบคลุมประชากรให้ได้ 50% ก็ต้องไปวางโครงข่ายก่อนสำหรับจังหวัดภูมิภาคซึ่งมีคนอยู่เยอะๆก็น่าจะเป็นจังหวัดอย่างหลักๆนะครับอาจจะเป็นสักภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่นอุดรธานีกรุงเทพอันนี้แหละจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้คูปองเอาไปซื้อทีวีดิจิตอลกันก่อน เรื่องของการสวมสิทธิ์รับคูปองและเอามาใช้ซ้ำรอยกันเนี่ยจะเกิดปัญหาแบบตอนแจกคูปอง 2,000 บาทของกระทรวงพลังงานไหมพันเอกนทียืนยันและก็เชื่อมั่นนะครับว่าไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าการแจกนั้นจะเป็นการอ้างอิงชื่อตามสำมะโนครัวคนที่ซื้ออุปกรณ์ต้องมีชื่อตรงกับใบคูปองเป๊ะนะครับถึงจะสามารถซื้อได้และก็กำหนดให้ซื้อได้เฉพาะกล่องรับสัญญาณหรือว่าทีวีที่รับสัญญาณดิจิตอลเท่านั้นนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าพอเรื่องนี้ออกมานี่บรรดาคนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็อิเล็กทรอนิกส์ก็คาดการณ์เอาไว้นะครับสมมุตินะฮะเป็นตัวเลขสมมุติว่าคูปอง1ใบเนี่ยมูลค่าสัก
ค่ะ
1,000 บาทแล้วแจก 22 ล้านครัวเรือนก็หมายความว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในเมืองไทยเกิดขึ้นร่วมๆ 22,000 ล้านบาททีเดียว
พอพูดถึงทีวีดิจิทัลแล้วมาดูวิทยุกันหน่อยนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่วิทยุดิจิทัลนะคะแต่ว่าเป็นการขอใบอนุญาตนะคะสำหรับวิทยุที่ตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการยื่นได้แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ปรากฏว่าทางกสทช.เขาบอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อนสัก30วันนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าถือสัญญาอยู่นะคะจำนวนกว่าสักประมาณ
ฮะ <laughs> ยัง ครับ
7,000 สถานีทั่วประเทศนะคะหลังจากที่ทางกสทช.เนี่ยเขามีการประกาศว่าให้คุณนั้นมาขอ เอกสารรวมไปถึงการขออนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงได้แล้วแต่ตอนนี้ปรากฏว่าจะขอเลื่อนออกไปเป็นวันที่
ครับ
18 กุมภาพันธ์ 2556 จากเดิมเนี่ยจะให้ยื่นจนถึงวันที่ 17 มกราคม 2546 ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เหลือเวลาอีก 1 เดือนเต็มๆนะคะสำหรับบรรดาผู้ประกอบกิจการวิทยุทั้งหมดกว่า 7,000 สถานีนะคะก็ไปยื่นกันที่กสทช.สำนักพหลโยธินได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ทางกสทช.จะขับเคลื่อน เร่งจัดสรรจัดระเบียบสถานีวิทยุทั่วประเทศให้มีความเป็นระเบียบและก็ถูกต้องตามกฎหมายและมีหลักเกณฑ์อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสากลนะคะถ้าหากว่าไม่ได้รับใบอนุญาตแล้วยังคงเปิดคลื่นตามปกตินะคะก็อาจจะมีบทลงโทษตามมานะคะ
ใช่ครับแล้วก็การทดลองอากาศนี้ถ้าเกิดทำให้เสร็จได้เร็วเนี่ยก็แน่นอนว่าท่านจะได้รับการต่อใบอนุญาตโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เหลือเวลาอีก1เดือนก็เตรียมพร้อมกันนะคะมาดูฝั่งของโทรศัพท์มือถือกันบ้างช่วงนี้บทบาทของกสทช.เยอะเหลือเกินนะคะครบรอบ 1ปีแล้วมีงานอีกมากมายเลยที่จะต้องเคลียร์และต้องเดินหน้านะคะเรื่องของค่าโทรศัพท์มือถือคุณมนายคุณเช็คหรือยังว่าโปรโมชั่นที่คุณใช้อยู่เนี่ยเกินนาทีละ99สตางค์หรือเปล่าเวลาโทรออก
อืม ครับ ไม่เคยเช็คเลยนะ
ไม่เคยเช็คเลยใช่ไหม
ไม่เคยเช็คว่าเฉลี่ยเป็นยังไงเลยอะใช้ไปเรื่อย
บางทีมันก็เช็คยากนะคุณเพราะว่าเขาขายทีเป็นแพ็กเกจใช่ไหมทั้งรวมอินเทอร์เน็ตนะทั้งรวมนู่นนี่นั่นถูกไหมรวม 3G รวมอะไรรวมค่าโทรเบ็ดเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็เป็นแพ็กเกจเหมารวมไปเลยบางทีเราก็อาจจะวิเคราะห์ยากแต่ว่ากสทช.นี่แหละค่ะเขามีการวิเคราะห์ให้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงสักประมาณปลายปีที่แล้วมีการเดินหน้าไปจัดเก็บรายละเอียดของโปรโมชั่นแต่ละค่ายแต่ละเจ้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมอืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะเจ้าที่เขาบอกว่าจะต้องลดอย่างเร่งด่วนก็คือ AIS กับ DTAC นะคะที่ห้ามเกินเลย99สตางค์ต่อนาทีส่วน True เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศบังคับใช้ตามมานะคะแต่ว่า AIS กับ DTAC เนี่ยพอเขาไปเก็บโปรโมชั่นมาสำรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่ายังเจออยู่นะคะทางกสทช.บอืกว่ายังมาคิดคำนวณถัวเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยยังเจออยู่เลยนะคะทางคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการของกสทช.บอกว่าพอตรวจเจอแล้วก็เลยมีหนังสือแบบเร่งด่วนเลยนะส่งไปที่
อ ม
AIS กับ DTAC บอกว่าคุณจะต้องลดค่าบริการการโทรออกเนี่ยนาทีหนึ่งไม่เกิน99สตางค์ต่อนาทีนะคะเพราะว่า พอไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันยังเกินอยู่ถ้าหากว่ายังไม่มีการลดเนี่ยจะต้องโดนปรับอย่างแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการ ออกรายละเอียดของการปรับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้เวลา7วันนะคะไปแก้ไขปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้ยื่นเอกสารยื่นรายละเอียดในการปรับเปลี่ยนแก้ไขเนี่ยกลับมาที่กสทช.เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าไม่ทำตามจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาค่าปรับทางปกครองโดยจะนำรายได้ผลประโยชน์ของค่ายมือถือมาคำนวณเป็นค่าปรับต่อไปแหมฟังแบบนี้แล้วถ้าจะสูงอยู่นะคะคุณวนัย
ครับ
นะคะเพราะว่ามีการนำรายได้แล้วก็ผลประโยชน์ของค่ายมือถือมาคำนวณด้วยนะคะเพราะฉะนั้น2เจ้านี้ฟังแล้วก็ต้องรีบแก้เลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมหลายท่านที่ใช้ทั้ง2เครือข่ายก็เดี๋ยวคาดว่าค่าโทรก็น่าจะลดลงตามที่กสทช.จะพยายามจะควบคุมนะคะ
เพราะว่าเขาก็มีเบอร์ด่วนเอาไว้ให้ร้องเรียนเหมือนกันนะครับ
ใช่
1200 และปีนี้กสทช.ก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้น action จากกสทช.โดยเฉพาะการปรับค่ายมือถือที่คิดค่าบริการโทรก็ดีรวมไปถึงเรื่องของพรีเพดที่มีการกำหนดอายุวันหมดอายุของบัตรเติมเงินก็ดีเนี่ยต้องเข้มงวดกันหน่อย